สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากตัดผมสไลด์รูปตัวยูของเอ่อที่ได้ทำให้ดูไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่ให้เห็นนั่นก็คือเป็นข้างหลังนะคะ จะเป็นแบบนั้นแล้วก็ข้างหน้า ข้างหน้าก็จะสไลด์ประมาณอย่างนี้นะคะ ข้างๆนะคะ ข้างๆจะสไลด์ประมาณนี้ แล้วก็คือวันนี้ก็ไปหนีบแล้วก็ไดดูแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่านี่นะคะ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ก็เราจะมัดได้พอดีนะคะ เอาขึ้นกว่านี้หน่อยนึงก็ยังมัดได้ แต่วันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะมา เนี่ยค่ะ คือเขา เขาไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่นะคะ ท-ทีนี้วันนี้ก็จะมาแบบว่ามาซ่อมนะคะ ซ่อมแซม ซ่อมแซมนิดนึงประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ซ่อมยาก กรรไกรใช้อันนี้นะคะ กรรไกรสับ นี่นะคะ เห็นไหม เขาก็จะขึ้นมา ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ถ้าอยากจะสับขึ้นไปอีกก็ สับให้เป็นรูป สับให้เฉียงๆนะคะ เนี่ย เขาก็จะขึ้นไปประมาณนี้นะคะ แต่ก็จะไม่เอาขึ้นไปเยอะ เพราะว่าเวลาเวลานั้นมัดผมรวบมันจะ มันจะไม่ได้ มันจะไปไม่หมด ก็เอาไว้แค่นี้พอ เวลามัดผมข้างหลังก็จะแบบ ไม่ ไม่หลุดออกมานะคะ เห็นไหม ถ้าอยากให้เขาแบบมีอะไรที่พลิ้วกว่านี้หน่อยนะคะ ก็หยิบออกมาแบบนี้แล้วก็ นี่ค่ะไม่ยาก ไม่ยาก นี่นะคะ ก็ มีเครื่องมืออยู่กับมือไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะไม่สวย เพราะว่าเราเล็มเราเล็มได้ตลอด นะคะ เห็นไหม ประมาณนี้ นี่แหละค่ะการจัดระเบียบผมนะคะ ก็ดูว่าเท่ากันไหม ถ้าไม่เท่ากันใช่ไหมก็ เนี่ยค่ะ เขาจะประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ แค่นี้แหละค่ะ เห็นไหมเวลาโดนลมโดนอะไรมันก็จะ เหมือน มีโวลุ่มมากกว่ากันนะคะสำหรับก็แล้วแต่ชอบนะคะสำหรับใครที่แบบชอบผม ชอบผมแบบปลายตรงหรือว่าปลายสไลด์ทั้งข้างหลังข้างๆนะคะ อันนี้ก็ได้มาหมดทุกทรงแล้ว เดี๋ยวสักพักยาวสักหน่อยก็จะเปลี่ยนทรงแล้วค่ะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละค่ะ สั้นๆนะคะ แล้วก็สำหรับเอ่อ เคล็ดลับผมยาวใช่ไหมคะ ก็เป็นคนที่ผมยาวไวนะคะ ก็ใช้เอ่อ น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์นั่นแหละค่ะ ใส่นะคะ แล้วก็ขยำขยำ นะคะ หรือว่าจะใช้พวกออยล์จอร์นสันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ช่วยได้นะคะ เพราะว่าเคยเอ่อ ก็ ใส่ผมแบบนี้มาตลอดนะคะ ก็รู้สึกว่า ผมยาวไว ใครจะเอาไปใช้หรือไม่เอาไปใช้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรใครนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ สั้นๆสำหรับเอ่อการ จัดแต่งผม เอ่อผมสไลด์อะนะคะ ง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นรูปตัวยูอย่างที่เห็นนี้นะคะ เวลานั้นก็จะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ